จากกรณีสส.เต้มงคลกิตติ์เปิดคลิปวงจรปิดบริเวณประตูน้ำปากคลองบางกรวยที่อยู่ติดกับวัดลุ่มคงคารามอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีโดยตั้งข้อสันนิษฐานว่าเป็นช่วงเวลาที่แตงโมตกเรือและพยายามว่ายเข้าฝั่งก่อนสิ้นใจจมแม่น้ำเจ้าพระยาโดยคลิปจะมีช่วงหนึ่งจับภาพคนหาปลาพายเรือเข้าไปหาวัตถุนั้นหลายคนตั้งข้อสงสัยทำไมไม่ช่วย ล่าสุดเมื่อเวลา 8:30 น.วันที่ 23 มีนาคม 65 ที่สภ.เมืองนนทบุรีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญตัวนายวินิต ตรีปัญญาอายุ 53 ปีซึ่งเป็นคนหาปลาที่ปรากฏในคลิปเข้าให้ปากคำตามภาพจากกล้องวงจรปิดที่ปรากฏ นายวินิต ตรีปัญญาหรือลุงนิดอายุ 53 ปีกล่าวว่าหลังจากที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดออกไปแล้วบอกว่าตนเองไม่ช่วยเหลือคนที่คาดว่าตกน้ำซึ่งตนก็งงและถูกคนในโซเชียลต่อว่าเป็นจำนวนมากได้รับความเดือดร้อนซึ่งตนยืนยันว่าที่เห็นและพายเรือเข้าไปคือขอนไม้และต้องการไปแกะตาข่ายวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเชิญตัวมาให้ปากคำตนไม่ได้เข้ามาแจ้งความใดๆซึ่งตนก็ยืนยันว่าคนพายเรือในภาพคือตนซึ่งในคืนดังกล่าวออกมาหาปลาและเห็นเรือสปีดโบ๊ทขับวนไปมาแต่ไม่เห็นว่ามีคนตกเรือถ้าเห็นก็จะเข้าไปช่วย
เมื่อวานพอมีคลิปของสสเต้ปรากฏออกไปว่า เหมือนกับพี่พายเรือไปเจอแล้วไม่ช่วยอะ
กรณีเมื่อที่
ตกใจไหม
เขางงกัน
งง
ใจนิดหน่อย
อืมแต่ยืนยันว่าที่เห็นคือขอนไม้
เอาตรงเข้ามาตรงนี้
ใช่ครับ
ตรงเอามาข้างล่าง
อืม วันนี้เดินทางมาทำอะไรครับพี่
เข้ามาตรง
วันนี้ผมให้
กรณี แถลงข่าว
ให้ปากค
ครับ
เมื่อที่
ำ
นำภาพ
ไม่ได้แจ้งความไม่ได้อะไรแค่มาให้ปากคำ
ไม่
เอาเมื่อที่เนี่ย
แค่มา
มีคลิปของสสเต้ปรากฏออกไปแล้วเนี่ยพี่ได้รับความเสียหายไงบ้างครับ
มันมีคนมาคอมเมนต์มาติผมอยู่เรื่อยตลอด
ติว่าอะไรพี่
ว่าผมทำไมไม่ช่วยเหรอผมมันไม่ใช่ที่ไหนมันจะไปช่วยใคร
อืม
จะให้ผมดึงตอไม้ขึ้นมาบนเรือ
อืม
ถ้าเป็นคนเสียน่าจะดีกว่า
อืม
มันไม่ใช่อ่ะ
อืมอันนี้
เป็นขอนไม้ผมก็ยืนยันว่ามันเป็นขอนไม้
ครับอันนี้พี่ตอนนี้ได้รับความกระทบเดือดร้อนแล้ว
ก็นิดหน่อย
อืมก็โดนคอมเมนต์ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ความจริงก็คือสิ่งที่เราเห็นในคืนนั้นก็คือขอนไม้
ขอนไม้ครับ ถามว่าผมรับสินบนอะไร <laughs> ไม่มีเลย
ครับ
ไม่มี